โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยพังแล้ว เอ้าพี่กระทิงนี่นะ
杀了个爽！
ข้าได้สะใจยิ่ง <laughs>
瞧见没？
เห็นหรือไม่
老子大斧一挥，歘歘歘！
ข้าเหวี่ยงขวานทีเดียว ว้า ฮึกเหิมมาก
那个不孝子不知从哪儿听来些鬼话，竟在火焰山出这么大动静。
ไอเด็กเนรคุณนั่น ไม่รู้จัก ไม่รู้ได้ยินเรื่องบ้าอะไรมาถึงทำให้เขาเปลวอัคคีโกลาหลเช่นนี้
老大王为何忍气摆弄？
เฮ้ย ไต้อ๋องปล่อยให้เกิดเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรนะ
凭他的本事，
ดูจากความสามารถของเขาแล้วหงไฮเอ๋อ10
10 个红孩儿也不是对手。
คนก็สู้เขาไม่ได้นะ
老大王远远瞧着，
ไต้อ๋องมองอยู่ไกลๆ
身旁既不见坐骑，更不见混铁棍，
ข้างกายไม่เห็นสัตว์พาหนะ รวมถึงกระบองเหล็กนิลด้วย
这其中到底有何原因？
เรื่องแบบนี้ต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่
火焰山
เขาเปลวอัคคีนั่นมีอะไรกันแน่นะ
究竟还有什么？看不明白，
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
看不明白，得先找到碧水金睛兽才好。
ต้องรีบตามหาปีศาจเนตรทองปี้ซุยมาให้เจอ
碧水金睛兽是老大王的心爱坐骑，
ปีศาจเนตรทองปี้ซุยเป็นพาหนะคู่ใจของไต้อ๋อง
如同手足弟兄，
ที่รักเหมือนพี่น้องแท้ๆหายไปไหนแล้วล่ะ
不见了。
เนตรทองปี้ซุย
碧水金睛兽是老大王。
โอเค
碧水金睛。
โอเคคำพูดซ้ำแล้ว